ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับท่านเลขาธิการสคบกันนะคะเมื่อสักครู่นี้ถ้าเกิดว่าจะพูดถึงการแก้ปัญหาที่เป็นการแก้ที่ต้นเหตุเลยท่านมองว่าสิ่งไหนที่น่าจะสามารถเอาผิดผู้ประกอบการแล้วเห็นผลทำให้เกิดความเข็ดหลาบมากที่สุดคะ
ครับข้อสำคัญก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดก่อนนะครับนั่นก็คือว่าถ้าเกิดการฉ้อโกงเกิดขึ้นอย่างเช่นการเบี้ยวคุบทัวร์อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็โกง
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริโภคอย่างนี้นะครับเราก็ให้ดำเนินการโดยการแจ้งไปที่ตำรวจนะฮะปคบคือตำรวจ
อืม
ป้องกันเนี่ยนะฮะปราบปรามการคุ้มครองผู้บริโภคนะฮะในการที่จะดำเนินคดีทางอาญานะอย่างเคร่งครัดก่อน
ค่ะ อืมค่ะ
และประการที่2นี่เราก็จะต้องแก้กฎหมายในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
การทำธุรกิจของบริษัททัวร์เหล่านี้นะครับว่าจะต้องมีความเข้มงวดให้มากขึ้น นั่นก็คือ
อืม
บริษัทที่จะมาจดทะเบียนกับเราเนี่ยนะเราต้องตรวจสอบให้เข้มข้นขึ้น แล้วก็
เช็คประวัติเช็คอะไร
เช็คประวัติแล้ว
ทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง
แล้วก็ข้อสำคัญก็คือเงินค้ำประกันของบริษัทเนี่ยนะ
ค่ะ
ปัจจุบันคิดว่าน้อยเกินไปกับมูลค่าที่ความเสียหายที่เกิดขึ้น
ปัจจุบันนี้ 50,000ใช่ไหมคะ
นะ 50,000ในกรณีที่ว่าเป็นการจัดทัวร์ในประเทศนะแต่ถ้าเกิดว่าทัวร์จากต่างประเทศ
ค่ะ
จัดมาท่องเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็วางค้ำประกันไว้100,000แต่ถ้าเป็นทัวร์ไทยพาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศ 200,000
อ๋อ ไปต่างประเทศ อ๋อค่ะ
ซึ่งถ้าดูแล้วเนี่ย
มันก็
น้อยเกินไปนะน้อยเกินไปกับมูลค่าที่ว่าการเดินทางเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าเราคิดว่าเงินค้ำประกันตัวนี้ต้องให้สูงกว่านี้ต้องให้สูงมากกว่านี้นะเพื่อจะป้องกันในลักษณะของการที่เขาจะเสี่ยงหรือว่าต้องการที่จะทำผิดกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเรื่องสำคัญที่ว่าเราจะต้องแก้
เออในเบื้องต้นนะ ค่ะ
และประการ สุดท้ายเลยก็คือการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะกรมการท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะของสคบไม่ว่าจะของตำรวจปคบนะฮะ
อืมค่ะ
เรา3หน่วยนี้เราจะตอนนี้กำลังจับมือกันประสานกันในการทำงานนะในการที่จะตรวจสอบบริษัททัวร์นะฮะแล้วก็เวลาบริษัทเหล่านี้จะไปออก
ค่ะ
บูธในการที่จะชักชวนผู้บริโภคเข้ามาเนี่ยนะเราขอให้สคบเราเข้าไปคุยกันก่อนกับทาง
อ๋อ
กรมการท่องเที่ยวว่ามีบริษัทที่เขาทำเรื่องยื่นมาเนี่ยนะเวลาสมัครมาเนี่ยขอให้เราได้ตรวจสอบเบื้องหน้าเบื้องหลังของบริษัทแต่ละบริษัทตรงนี้ก่อนว่ามีประวัติเป็นยังไงที่ผ่านมาการประกอบธุรกิจเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
นะเพื่อเราจะได้การันตีเขาได้นะฮะแล้วทีนี้ถ้าประชาชนมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยนะก่อนที่ท่านจะซื้อทัวร์ขอให้ท่านตรวจสอบว่าราคาทัวร์เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมถ้ามันถูกเกินความเป็นจริงอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ทุกอย่างก็ต้องดูให้สมเหตุสมผล
ก็ขอให้แจ้งมาก่อน ให้สมเหตุสมผลหน่อย
นิดนึงใช่ไหมคะ
นะครับนั่นแล้วก็เลยโทรแจ้งเราอย่างน้อยก็โทรมาที่สคบเราก่อนนะให้เราตรวจสอบให้
ค่ะบริษัทนี้อยู่ใน list ไหมคะ <laughs> list เขียวหรือว่า
อย่างนั้นนะครับนะ
list แดงคะ
ใช่ใช่นะฮะให้เราได้พิจารณาตรงนี้เพราะเราแบ่งเป็น3กลุ่มก็มีแดงแล้วก็มีเหลืองด้วยเหลืองนี่ก็คือในลักษณะ
ค่ะ อ๋อเหลืองเหลืองนี่คือยังไงคะ
ก็ยังลักษณะว่าก้ำกึ่งอยู่ว่าจะมั่นคงหรือว่าจะแบ็คลิสต์นะเพราะบางทีบริษัทที่ว่าเคยมั่นคงมาและมีปัญหาทางเรื่องของ
หรือ โอ้โห
การเงินขึ้นมา
การเงิน
แล้วก็ดาวลงมาแล้วทำท่าจะไม่ดี
ค่ะ ค่ะ
คอนแคลงตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยเราจึงต้องพิจารณาก่อนแล้วว่าถ้าเหลืองตรงนี้มันจะต้องมีใบเตือนไว้นะ ขอให้เราตรวจสอบให้มากกว่า
อืม ค่ะ
นะมากกว่าเดิมพอสมควรหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเองนี่นะคะติดตามชมรายการในฐานะที่เป็นผู้บริโภคอยากจะร้องเรียนผ่านสคบมีหมายเลขสายด่วนด้วยใช่ไหมคะ
ครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดประชาชนเนี่ย
ค่ะ
มีปัญหานะในเรื่องของการที่ว่าพบเห็นนะว่าการสินค้าหรือบริการเนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยก็ดีหรือว่าได้รับความเดือดร้อนจากการที่ไม่รับความเป็นธรรมจากการบริโภคสินค้าหรือบริการก็ดีก็ขอให้แจ้งมาที่สายด่วนของสคบก็คือ1166นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
1166หรือไม่นั้นท่านก็อาจจะเดินไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศก็ได้ที่มีอยู่
อ๋อ ที่เซเว่น
เราจะมีแบบฟอร์มให้ท่านร้องเรียนถึงสคบเราโดยการที่เรามีการ
อ๋อ ค่ะ
เซ็นสัญญาข้อตกลงกันระหว่างสคบกับเซเว่นอีเลฟเว่นไอ้การเนี่ย
แล้วข้อมูลก็จะไปถึงเจ้าหน้าที่สคบเหมือนกันใช่ไหมคะอ๋อ
เหมือนกันครับว่าทางเซเว่นอีเลฟเว่นก็จะส่งมาที่สคบทำให้เราได้รับทราบแต่ว่าเราจะมีปัญหาตรงนี้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีน้อยมากที่ประชาชนจะมาร้องเรียนเพราะว่าจะต้องเขียนด้วยลายมือตัวเองว่าตัวเองเดือดร้อนอะไรซึ่งเลยทำให้ประชาชนเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยสะดวก
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ตอนนี้สคบเราเลยมีการพัฒนาโปรแกรมสำเร็จรูป
นี
นะโปรแกร่มสำเร็จรูปที่เป็นแอปพลิเคชันตัวนี้
เอาไอทีมาใช้ละค่ะ
ในการที่ให้ประชาชนเนี่ยสามารถร้องเรียนผ่านโทรศัพท์มือถือได้
ค่ะ
โดยไปร้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านหรือว่าปราชญ์ชาวบ้านหรือผู้นำชุมชนในพื้นที่นะครับ
อ๋อ
ในกรณีประชาชนเองเนี่ยอาจจะไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็ไปร้องที่ผู้นำชุมชนหรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ค่ะ
ซึ่งเราจะกำลังจัดฝึกอบรมหรือให้ความรู้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศนะครับ
อ๋อ
ซึ่งเราจะเริ่มใช้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยคาดว่าประมาณเดือนตุลาหรือพฤศจิกายนนี้ตอนนี้เรากำลังพัฒนามาใกล้จะสมบูรณ์แล้วเกือบ
ค่ะ
100% แล้ว
แสดงว่าตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีการพัฒนาเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็มีการฝึกฝนในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชันแล้วเนี่ยนะคะก็จะมีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วย
นะครับ ครับ ครับผมนะ
นอกเหนือจากการไปร้องเรียนที่ 7-Eleven ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นที่สายด่วนหมายเลข1166 ก็ได้
ครับ ครับผมครับนะ
นะคะน่าเสียดายเวลาน้อยไปนิดนึงเดี๋ยวโอกาสหน้าเรียนเชิญท่านเลขาใหม่นะคะเพราะว่า
ครับผมยินดีครับผม
เรื่องที่เกี่ยวกับพี่น้องประชาชนเนี่ยสคบเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะเพราะต้องรับภาระในการดูแลพี่น้องประชาชนคอยดูแลสิทธิประโยชน์ของพี่น้องประชาชนก็ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากนะคะ
นะครับผม ครับผมครับผม
และแน่นอนนะคะคุณผู้ชมเองค่ะก็สามารถที่จะแจ้งเรื่องร้องเรียนไปยังสคบได้ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของการซื้อขายสินค้าหรือว่ารวมไปถึงการให้บริการในรูปแบบต่างๆจากผู้ประกอบการนะคะสายด่วนหมายเลข1166ค่ะวันนี้กราบขอบพระคุณนะคะท่านเลขาธิการคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะคุณอำพล วงศ์ศิริค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะดิฉันพร้อมกับท่านเลขาธิการสคบและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันได้ใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้กับรายการถอดสลักข่าวคืนนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ